สวัสดีค่ะวันนี้นะครับพบกับช่อง JamesMi Memories นะครับ Vlog บรรยากาศงานลอยกระทงกันนะครับทุกคน
สนใจพ่อค้าหน่อย
อันนี้อย่างเดียวไม่เอาคอนเฟกต์เนาะ แล้วโยเกิร์ต feel ดาราท่านหนึ่งโดนถ่ายคลิป
ไม่เป็นไรเพื่อนกูขายให้ได้ อะไรคือตักให้แฟนกูเยอะมากเลยแต่กูน้อยเดียวเองอะ
ฮะ
เลือกปฏิบัติปะ
โน้ตเข้าใจดีไงเราก็เลยต้องตักให้เขาเยอะๆคอยโน้ต
อันนี้ของใคร นี่ของแฟนกู
ใช่
ส่วนอันนี้
ช่วงหลังๆเราก็ไปหารายได้เสริมนะครับไปทำงานกับเจเนาะได้ลอยกระทงด้วยครั้งนี้เราก็ลอย2รอบนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนไป วอล์กบรรยากาศงานลอยกระทงกันนะครับทุกคนช่วงหลังๆเราก็ไปหารายได้เสริมนะครับไปทำงานกับเจเนาะขายของขายเครื่องกีฬาพับผ้าแล้วก็มีเป็นขายของนอกสถานที่ด้วยตามโรงเรียนด้วยตามงานวัดตามงานลอยกระทงอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นพวกกล่องจุ่มสตรอเบอรี่โยเกิร์ตบางทีเจเราก็พาเราไปเที่ยวพาเราไปเลี้ยงไปกินหมูกระทะพาไปหาของกินอร่อยๆเดินห้างอะไรด้วยเขาก็ใจดีเนาะแล้วเราก็แบบมีรายได้เสริมเข้ามาด้วยเขาก็จะแนะนำช่องทางอะไรต่างๆให้เราด้วยเนาะเราก็เลยว่าจะพาไปชมบรรยากาศงานลอยกระทงกันนะครับแล้วก็งานที่เราทำกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างปกติเจก็จะทำธุรกิจกับแฟนรายได้หลักแสนต่อเดือนแล้วก็มีเป็นธุรกิจที่เราขายนี้ด้วยแล้วก็มีเป็นพวกขายสัตว์เลี้ยงด้วยนะเจใช้วิธีใช้เงินต่อเงินคือแบบว่าปล่อยให้เงินทำงานแทนตัวเองเราเก่งมากเราก็อยากเก่งได้แบบเจเหมือนกัน
น้องแค่เอาอะไรบ้าง
เอาอะไรบ้างคะ
มันมีเป็นแบบแก้ว25แล้วก็แก้ว35นะคะ
แก้ว25ลง YouTube นะ
โอ้ หนูเอาไส้อะไรไหม
ใส่อะไรไหมก็ยังไม่ได้
ใส่อะไร ใส่ไส้อะไรไหมมีคอนเฟก
สนใจพ่อค้าหน่อย
อันนี้อย่างเดียวไม่เอาคอนเฟกต์เนาะ แล้วโยเกิร์ต
กลับใช่ไหมนี่ก็จะกลับไปอาบน้ำจะทิ้งหมีอยู่คนเดียวไม่ได้สงสารมัน
feel แบบ
ซื้อยัง
โยกมี feel ดาราท่านหนึ่งโดนถ่ายคลิป
ไม่เป็นไรเพื่อนกูขายได้ จริงมันลง vlog เอ้ยอิงนั่งอยู่ที่เราขายอ่ะมานั่งอยู่ตรงนั้นเดินไปหาได้
เรียบร้อยแล้วครับ
นะปะเลือกกินกับเรา
เดี๋ยวเอาอะไร
เอา ของกูเอาแก้ว25เหมือนกัน
ใส่ทุกอย่างไหม ใส่ทุกอย่างเปล่า
ไม่กูใส่แต่เยลลี่
อ๋อใส่เยลลี่ บอกตรงๆเลยว่าเอาเหมือนน้อง
แต่แบบกูก็อยากได้แบบอยากได้เยอะๆมั่งอะไรเงี้ย
ได้
เอาโยเกิร์ตเยอะๆอะ
เอาโยเกิร์ตทั้งไอ้นี้เลยไหมทั้งขวด
กูอยากได้ทั้งถุงอะ เฮ้ยมึงกล่องนั้นน่ะกล่องเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ เอานมราดใส่กล่องไปเลย
ของกล่องเขามีเจ้าของแล้ว
เออ
แล้วก็แก้ว25 บาทอีกแก้วหนึ่ง กูอยากได้โยเกิร์ตทั้ง
สองแก้วนี้
ลืม เนี่ยมึงก็ไปตัดเอาแล้วก็ของน้องอีกแก้วหนึ่ง เจมมึงรู้ป่ะตอนนี้กำลังคิดอะไรอยู่
ฮะคืออะไร
กูอยากกิน
อ๋อมึงพักก่อนก็ได้พอแล้วพอแล้ว
คือมึงกำลังทำอยู่ไงมันขั้นตอนการทำไง
25
มันทำนะ ไปเถอะแพลวป่ะ
โอ้คือมาลุมเยอะมาก
บ๊ายบายนะเอาไปเลย40 บาทบ๊ายบาย เอาไปเลย คุ้มค่า
ร้านนี้พ่อค้าหน้าตาดีพูดดิหยอกหยอกหยอก โยกพ่อค้ามันน่ามาก
กินก่อนได้
พ่อค้ารับบทเป็นอีปูท่านหนึ่ง
อะไรคือตักให้แฟนกูเยอะมากแล้วตักให้กูน้อยเดียว
ความเท่าเทียมมันไม่เท่ากันเว้ย
คืออะไรคือตักให้แฟนกูเยอะมากเลยแต่กูน้อยเดียวเองอะ
ฮะ
เลิกปฏิบัติปะ
โน้ตเข้าใจดีไงเราก็เลยต้องตักให้เขาเยอะๆคอยโน้ต
อันนี้ของใคร นี่ของแฟนกู
ใช่
ส่วนอันนี้
ของมึง
ของกูได้แค่เนี้ย
ก็มันเอาทุกอย่างไง ใจดีด้วยเห็นไหมเห็นไหมเขาช่วยอ่ะเห็นป่ะ
กูคอมเพลนร้านนี้ได้ปะ
ฮะ
ไม่ใช่ยกกันเพิ่มอีก
พอแล้ว เรียบร้อย
ก็ได้ช่วยงานเจด้วยเป็น feel แบบวัยรุ่นสร้างตัวดีใจมากที่ได้มาทำงานตรงนี้ แล้วก็ได้ประสบการณ์เยอะขึ้นด้วยทั้งการทำงาน การช่วยงานเจ แล้วก็รายได้เสริมนะครับ เจเราก็มีรายได้ปกติเจก็ทำธุรกิจส่วนตัว ก็เลยชวนเรามาทำด้วย ก็เป็น feel work life balance นั่นแหละ มีเวลาพัฒนาตัวเองด้วย หลังจากที่เราทำงานเสร็จแล้วเราก็นัดเพื่อนๆไปลอยกระทงกันนะครับ ก็ลอยรอบแรกเราก็ดีใจมากได้เจอเพื่อนเก่าหลายคนเลย รวมถึงได้ลอยกระทงด้วย ครั้งนี้เราก็ลอย2รอบนะครับ ก็ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต ช่วงหลังๆ เราจะเป็นพวกคอนเทนต์พัฒนาชีวิตนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าทัศนคติการมองโลกเราเนี่ยมันแบบดูโตขึ้นดูแบบว่ามีพลังบวกมากขึ้นในการใช้ชีวิตนะครับ เข้มแข็งโฟกัสแต่สิ่งดีๆ ไม่โฟกัสเรื่องลบๆรู้สึกว่ายิ่งถ้าเราไปโฟกัสเรื่องลบๆมันจะมีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากเกินไป ก็พยายามปล่อยวางอดีตนะครับ ตอนนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย